พระปรีชาญาณด้านพลังงาน โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต เป็นที่ศึกษาและพัฒนาพลังงานชีวภาพที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ ด้วยพระราชหฤทัยใส่ในการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งพระองค์ทรงถือว่าเป็นปัญหาสำคัญ และเพื่อทรงช่วยเกษตรกรไร่อ้อย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานพระราชดำริ และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการศึกษาวิจัยการนำอ้อยมาผลิตเป็นเชื้อเพลิง ดังกระแสพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า อีกอย่างที่จะแก้ไข ก็คือให้ปลูกอ้อย แล้วก็เอาอ้อยนี่มาทำแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์มาทำ power supply ทำแอลกอฮอล์เป็นพลังงาน ทรงติดตามการศึกษาทดลองอย่างต่อเนื่องจนได้องค์ความรู้ในการนำพืชเช่นอ้อยหรือมันสำปะหลังมากลั่นให้ได้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์หรือเอทานอล แล้วนำไปผสมกับน้ำมันเบนซินสูตรต่างๆเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์ ดังกระแสพระราชดำรัสที่พระราชทานไว้เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ของสวนจิตเนี่ย ก็ใช้ได้ ทดลองดู วิ่งได้ เครื่องก็ไม่เสีย แล้วก็ วิ่งก็ได้เร็ว กินน้ำมันก็ไม่มากกว่าเดิม ตรงข้ามเครื่องดีขึ้น สะอาด ไม่มีมลพิษ
ปัจจุบันหน่วยงานด้านพลังงานของประเทศได้น้อมนำเอาการศึกษาวิจัยการใช้แก๊สโซฮอล์ตามพระราชดำริมาขยายผลในเชิงพาณิชย์ ช่วยลดการนำเข้าน้ำมันสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ นอกจากนี้ยังทรงมีพระราชดำริให้ศึกษาวิจัยการสกัดน้ำมันปาล์มมาทำเป็นเชื้อเพลิง ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ศึกษาทดลองการสกัดน้ำมันปาล์มในสหกรณ์นิคมอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ รวมทั้งให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส จัดสร้างโรงงานแปรรูปน้ำมันปาล์มขนาดเล็กครบวงจร การศึกษาทดลองเป็นการนำพืชน้ำมัน เช่นปาล์มน้ำมันมาผ่านกระบวนการสกัดด้วยตัวทำละลาย จนได้น้ำมันพืช และนำไปผ่านกระบวนการทำให้บริสุทธิ์ด้วยการเติมสารตระกูลแอลกอฮอล์กลายเป็นไบโอดีเซล ใช้เป็นเชื้อเพลิงกับเครื่องยนต์ดีเซลได้ องค์ความรู้จากการทรงงานค้นคว้าด้านไบโอดีเซล ได้ช่วยให้เกิดการนำไบโอดีเซลไปผสมกับน้ำมันดีเซลในอัตราส่วนต่างๆ เป็นการขยายผลเพื่อประโยชน์ด้านพลังงานของชาติ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ Owen Chamber of Inventor องค์การสิ่งประดิษฐ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเหรียญทองสดุดีพระเกียรติคุณ สำหรับโครงการน้ำมันไบโอดีเซล สูตรสกัดจากน้ำมันปาล์ม ปัจจุบัน การแสวงหาพลังงานเป็นปัญหาใหญ่ของมวลมนุษยชาติ ทั้งปัญหาน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ซึ่งมีวันหมดสิ้น จนถึงพลังงานนิวเคลียร์ทดแทน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่น พระปัญญานุภาพ ทรงทุ่มเทพระวรกายในการศึกษาค้นคว้าทดลองด้านพลังงานชีวภาพจากพืชที่ปลูกทดแทนได้และจากวัสดุเหลือใช้ ทรงชี้แนะแนวทางเลือกด้วยพลังงานทดแทนเพื่อประเทศไทยให้ก้าวต่อไปด้านพลังงานทดแทนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของนานาชาติ